สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ตามคำขอครับพี่น้องครับ ว่าหลายท่านก็คืออยากเห็นนะครับ เจ้า มะม่วงนะครับว่า เป็นลายยังไงนะครับ เป็น นกลักษณะไหนนะครับ สีแบบไหน นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับผมให้ อาหารนกครับวันนี้เพิ่งล้างถาด อะไรเรียบร้อยนะครับ ให้อาหารให้อะไร นะครับ ก็เพิ่มดินเค็มเข้าไป นะครับ นกก็จะชอบกินนะครับ เป็นพิเศษนะครับ ก็บางท่านก็บอกว่าอาจารย์ครับนกที่ กินดินเค็มเนี่ยนะครับ มันจะขนร่วงจริงไหม นะครับ ถามว่ามีส่วนไหมมีส่วนครับ มีส่วนทำให้นกนั้น ขนร่วง นะครับสำหรับ นกตัวไหนที่ ยังไม่เคยกินนะครับ แต่ว่าขนร่วงนี่ก็คือเหมือนเราเปลี่ยนอาหารนกนะพี่น้องครับ เวลาเราจะเปลี่ยนอาหารนี่ก็คือ เราต้องเปลี่ยนนะครับ ช่วงที่ นกกำลังถ่ายขนนะครับ คือถ่ายขนนี่ทำได้ทุกอย่าง นะครับทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนอาหารนะครับ เปลี่ยนให้อาหารเสริมอย่างเงี้ยนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ช่วงนี้คือเราควรเปลี่ยนหรือควรอัดยาอะไรก็แล้วแต่ นะครับ คือช่วงนกกำลังถ่ายขนนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแล้วก็คือนกมันได้กินแล้วเนี่ย นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่ร่วงครับ นะขนก็ไม่ร่วงก็ปกตินะครับ เขาก็จะ กินดีอยู่ดีอย่างเงี้ยนะครับ เป็นปกติของเขา นะวันนี้เพิ่งเทให้ใหม่เมื่อกี้นะครับนี่ นะครับก็กินแต่ดินเค็มอย่างเดียวเลย นะครับ เพราะว่าผมฝึกมา อยู่กับผมก็ 4-5 ปีแล้วครับนี่นก เจ้ามะม่วงนะครับ คู่กับ เจ้าสองผมนะครับตอนแรกว่าจะเอาเป็นนก คู่หูกันนั่นเองนะครับ คือจะเอา สลับกันต่อนะครับ เพราะว่านก สองตัวนี้ก็คือเป็นนก สองกุกห้อยเหมือนกันนะครับ เนื่องจากเกิดกระแสช่วงนั้นว่านกสองกุก สองใจนะครับ ก็เลย ลองเลี้ยงดูนะครับ ก็ตามที่ท่านเห็นนะครับ ก็ เจ้ามะม่วงนี้ก็เป็นนกนะครับ เทพนม นะครับแต่ว่ามันก็ ถามว่าเทพนมมันจะ ยกตลอดไหมอันนี้ก็คือสำหรับผมว่า ให้เทียบว่าถ้านกที่ยกตลอดนี่ผมว่าหายากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเจ้ามะม่วงเนี่ยนะครับ หายากมาก นะครับ ถ้าเกิดมัน ยกครั้งเทียบครั้งไหน ยกครั้งนั้นนี่โอ้อันนั้นถือว่าเทพนมแบบ สุดๆนะครับ แต่เจ้ามะม่วงนี่บางทีก็ เป็นเทพบ้าง บางทีก็บังภัยนะครับ เนี่ย ก็แล้วแต่ช่วงเวลาของมันนะครับ แต่ช่วงนี้นกถ่ายขนสุดแล้วครับพี่น้องครับ ก็ เดี๋ยวก็คงจะได้ยกนะครับเมื่อกี้ก็เห็นยกบางไผ่นะครับไปนะครับช่วงเมื่อวันที่3 เมษายนนะครับ เนาะอันนี้ก็ยังถือว่าเป็น ยกให้เราเห็นอยู่นะครับทีนี้นะครับการดู ผมมาดูนะครับนกมงคลนี่ผมออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ค่อยถนัด นะครับไม่ค่อยถนัดผมก็กำลังศึกษาอยู่นะครับจริงๆเจ้ามะม่วงนี่มีคนติดต่อมาหลายท่านแล้ว นะครับผมก็ ยังไม่ได้แบ่งนะครับจริงๆแล้วไม่ได้ นั่นหรอกครับว่านกมงคลยังไงหรอกครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า ผมอยากจะศึกษาเขาเท่านั้น นะครับ ไม่ได้วิเคราะห์ว่ามันจะให้คุณ หรือให้โทษด้านไหนนะครับแต่ผมมา วิเคราะห์ลักษณะตัวตนของนกนะครับว่านกที่มีลักษณะพวกนี้นะครับ คือไม่ใช่นกพวกเป็นนกด่าง นะครับที่เราสามารถเห็นได้นกดิวอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นนกลักษณะก็คือลักษณะมงคลเนี่ย นะผมก็มาสังเกตอยู่นะครับว่ามันจะมีจุดเด่นอะไรที่ส่วนมาก นะครับนกที่เป็นมงคลเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นกวักทรัพย์ นะครับ เรียกทรัพย์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถึงกับเนี่ยครับเทพนมบางไพเนี่ย นะครับผมก็เลยมาสังเกตนะครับวิเคราะห์ดูคือได้ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับสังเกตเลยนกที่เป็น พูดง่ายๆว่านกที่เป็น มีความมงคลเนี่ยนะครับผม นะก็คือผมจะเทียบเฉพาะเจ้ามะม่วงนี้นะครับคือนกมันจะไม่ดิ้นเลยพี่น้องครับ นกจะไม่มีการดิ้นแบบชนแม้แต่ดิ้นแบบว่าให้เราเห็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หางมันจะไม่ค่อยหักครับพี่น้อง นะครับหางมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดเลย นะครับไม่เคยเห็นเจ้ามะม่วงนี้หางหักสักที นะครับมีแต่แบบว่า เอาออกต่อช่วงนั้นนะครับผมมันก็เลยหัก นะครับมันมีหักช่วงเอาออกถ้าไม่เอาออกต่อนี่คือ คิดว่าน่าจะไม่หักเลย นะครับก็คือได้มาไม่หักนะครับจนเขาตายเป็นคนบ้านนะครับ คนบ้าน ในปีแรก นะครับก็จะหางก็จะอยู่อย่างเงี้ยตลอดนะครับเนี่ย นะครับสำหรับ นกที่ผมสังเกตนะครับคือนกที่เป็นมีความมงคลเนี่ย นะครับ แล้วก็ ต่อมามันก็จะมีของดีหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น หูช้างครับพี่น้องครับ เนี่ยผมสังเกตนะครับ นกที่มีความมงคลนี่นะครับส่วนมากมันจะเป็นนกที่หูช้าง นะครับมีหูช้างนี่แทรกเข้ามาครับ อย่างเช่นเจ้ามะม่วงนี่ก็ถือว่าเป็น นก ต้นตำรับนะครับที่ผมใช้วิเคราะห์นกหูช้าง เหมือนกัน นะครับซึ่งเมื่อก่อนนี่คือผมวิเคราะห์นกหูช้างนี่ผมไม่ได้วิเคราะห์ว่านก มันจะมีส่วนที่เป็นมงคลนะครับพี่น้องครับผมวิเคราะห์ดูว่านกหูช้างเนี่ย นะครับมันจะเป็นอย่างไรนะครับมันจะมีความหมานนะครับและมันจะมีความเลี้ยงง่ายไหมนะครับซึ่งผมได้วิเคราะห์แล้วก็คือผ่าน นะครับมีทั้ง ความหมานในตัวนะครับแล้วก็เป็นนกที่เลี้ยงง่ายมาก นะครับก็คือไม่ดิ้นไม่อะไรอันนี้ได้ผลจริง นะครับนกที่เป็นหูช้างเนี่ยนะครับ เจ้ามะม่วงนี่ก็ หนึ่งในนั้นนะครับซึ่งเป็นนกที่ เลี้ยงง่ายนะครับไม่เคย หางหักเลยนะครับยกเว้นเอาไปเข้าพะเนียดต่อเท่านั้นเองนะครับ ที่หักไปนะครับผม อันนี้ก็คือผมวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ ดูที่สนับปีกครับพี่น้องครับ ซึ่ง ผมก็ผ่านมาเยอะนะครับสำหรับ นกที่เป็นนกมงคลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนกสามกุก นะครับสามกุกห้อยอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสนับปีกของนกพวกนี้นะครับคือนี่แหละก็คือเป็นตัวที่ ใช้ดูนะครับเป็นคือสนับปีกเขาจะเรียงเป็นกลีบบัวนะครับผม นก ที่ เป็นนกมงคลนี่จะมีนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะมีเหมือนกัน นะครับสนับปีกของเขานี่จะเป็น กลีบบัวนะครับเรียงกันนะครับจะ2ชั้น3ชั้นนี่คือ จะมีให้เห็นเลยครับผม อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็จะมีกลีบบัวนะครับ ให้เห็น นะครับซึ่งนกบางตัวที่ ไม่คิดว่าจะเป็นนกมงคลนี่ก็ไม่มีนะครับ ส่วนมากจะมีเนี่ยเจ้ามะม่วงนี้ก็มี นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสามกุกที่ผมเคยเลี้ยงแต่ก่อนเป็นนกสามกุก คูอ่าง56นะครับก็มีนั่นแหละคือตัวนั้นแหละคือเป็นต้นตำรับที่ผมได้แยกแยะ สนับปีกที่เป็นกลีบบัว นะครับแต่ผมก็ไม่ได้แยกแยะอีกแล้วว่ามันจะเป็นนกมงคลตรงนั้นนะครับ แต่ว่าผมมาวิเคราะห์นกตัวนี้เพิ่มเติมก็ถือว่าเป็นนกมงคลอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นก็เป็นมงคลสามกุก ครับแล้วก็ มันก็จะมีนะครับ ทั้ง2ตัวนี้ นะครับ และอันต่อไปนะครับที่ ผมเคยบอกประจำเลยนะครับนก ก็คือนกนี่มันจะหัวโหนกนูนทุยข้างหน้านะครับนี่อย่างเช่นเจ้ามะม่วง นะครับเห็นไหมครับพี่น้องครับลักษณะหัวเขานี่ แหละครับที่ท่านผู้เฒ่าผู้แก่ที่ผมไปถามว่านก หัวลูกหมากนะครับนี่แหละจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ คือข้างๆขอบตาเนี่ยมันจะยุบเข้าไป นะครับมันจะเป็นร่องเข้ามานะครับเป็นร่องเข้ามาตรงหูตรงขมับนั่นแหละพี่น้องครับที่ผมไปถามเซียนหลายๆท่าน นะครับแล้วก็หัวมันก็จะเป็นโหนกนูนขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเช่นเจ้ามะม่วงนี่ก็ถือว่านกตัวนี้หัวโหนกนูน นะครับซึ่ง ต่างเลยกับหัวเจ้าสอง นะครับหัวเจ้าสองจะเป็นแบบเรียวแบบแบนๆนะตัดนะครับแต่ตัวเนี้ยจะเป็นหัวโหนกนูนขึ้นไปพี่น้องครับ นี่ นะครับอันนี้จะมีครับผมนกสามกุกของผมตัวนั้นก็จะเป็นโหนกนูนแบบนี้เหมือนกัน นะครับเนี่ย ผมเลยมาจับจุดว่าเอ๊ะนกที่มันเป็นมงคลเนี่ย นะครับคือลักษณะมันจะต้องดี นะครับมันจะต้องดีมันจะต้องสวย นะครับนกที่เป็นมงคลนะครับ นี่ก็คือที่ผมสังเกต นะครับ เห็นไหมครับนกมันจะ แต่ว่าหัวโหนกนูนนี่ผมใช้วิเคราะห์ว่าเป็นนกที่ แบบว่าใจดีสู้ดีนะครับนกที่เป็นหัวโหนกนูนคือผมสายต่อผมก็วิเคราะห์ไปทางต่ออย่างเดียว นะครับเพิ่งมา จับจุดจับประเด็นนะครับใส่กันหาข้อมูลที่จะเวลาเราเลือกเนี่ยนะครับผมเพราะว่านกมงคลบางตัวนี่มันไม่ได้เป็นนกมงคลเสียงนะครับหรือว่าเป็นนกมงคลอย่างเช่นนกด่างเงี้ยเล็บด่างเงี้ยนะครับมันเป็นนกมงคลแบบว่า เทพนมอย่างเงี้ยนะครับกวักซับหมกซับอย่างเงี้ย นะครับลักษณะของเขานะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แหละเราก็ดูได้เบื้องต้น นะครับในการที่ จะดูนะครับ ก็อาจจะมีอีกหลายๆสูตรครับที่ผม ยังหาไม่ถึงนะครับยังค้นหาอยู่ต่อไปเรื่อยๆ นะครับที่เป็นลักษณะมงคล นะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งผมก็จะชอบพูดประจำเลยนะครับโดยเฉพาะสายต่อนี่ ผมจะไม่ค่อยพูดถึงนกมงคลเท่าไหร่ นะครับจะเป็นมงคลที่แบบว่า ตัวไหนที่อยู่กับเราแล้วนะครับมีความหมานนะครับมีความหมานแล้วก็ ต่อได้แล้วก็สามารถเฉลยของเขานะขายได้ นะครับคือแต่ก่อนจะเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวไหนที่ นกต่อแล้วมันต่อได้เฉลยแล้วจะเฉลยเป็นต่อแล้วก็ หมานนะครับก็จะ ตีว่าตัวนั้นแหละครับเป็นนกที่ คู่บุญเข้ามือเรา นะครับเป็นนกมีความหมานด้าน ให้อย่างเงี้ยครับให้เรามีเงินมีทองใช้ นะครับคือไม่ได้คิดถึงว่าจะเป็นเทพนมหรือว่าจะเป็นหมกทรัพย์กวักทรัพย์เรียกทรัพย์อะไร นะครับส่วนมากจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่า นะครับอันนี้ก็คือ วิธีการที่ผมกำลังวิเคราะห์อยู่ตอนนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับพี่น้องครับ ที่เปิดประเด็นนี้ก็คืออยากให้พี่น้องที่สายมงคลนั้นได้นะครับมารวบรวมข้อมูล นะครับที่ ถือว่าเป็นข้อมูลวิเคราะห์นั่นเองนะครับในการ ที่จะ รวบรวมนะครับคือผมรวบรวมได้แค่ก็คือหนึ่งก็คือที่ผมสังเกตก็คือ พูดง่ายๆคือนกมันจะไม่ค่อยดิ้นครับพี่น้องอันดับแรกเลยนะครับนกที่เป็น มีความมงคลเนี่ยนะครับมันจะไม่ดิ้น นะครับมันจะแบบหางไม่หักสักทีครับนก อาจจะไม่หางหักเลย นะครับ นะอันนี้คืออันดับแรกนะครับอันดับที่สองนะครับก็จะเป็นหูเนี่ย ก็จะชอบมีหูช้างเข้ามานะครับถ้าส่วนใหญ่เลยนะครับเห็นชัดเจนมาก นะครับหลายๆตัวที่เป็นนกต่อผมก็ไม่มีหูช้าง นะครับอย่างเช่นเจ้าสองก็ไม่มีหูช้างนะครับเป็นปกติ ธรรมดา นะครับต่อไปก็คือหัวนี่จะโหนกนูนครับผมจะโหนกนูนไปข้างหน้านะครับอันตัวนี้เป็นนก ซองกุกห้อยนะครับเนี่ย หัวก็ยัง โหนกนูนหัวทุยนะครับพี่น้องครับ ไปข้างหน้า นะครับอันต่อไปก็คือสนับปีกนะครับนี่ฝั่งนี้จะเห็นชัดเจนเลยครับว่า เป็นชั้นนะครับเป็นชั้น3ชั้นเลย นะครับแต่ไม่สวยครับแต่ไม่สวยสู้ตัวสามกุกห้อยผมตัวนั้นไม่ได้ตัวนั้นโอ้ถือว่าเป็นนก เป็นนกคูที่ผมได้ศึกษานกกลีบบัวสามชั้นนั้นชัดเจนมากทั้งสองฝั่งเลย นะครับอันนี้ก็คือ ดูที่สนับปีกนะครับทำเป็นกลีบบัวหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็คือเจ้า สามกุกเต็มนะครับที่ ต่อได้นะครับวันนั้นที่เจ้าสองนะครับต่อได้ซึ่งไม่คาดคิดว่าผมจะได้ นะครับก็มาดูลักษณะนะครับของเขานะครับนี่ แต่ว่า ตัวนี้ก็จะมีการดิ้นทั้งนิดหนึ่ง นะครับการดิ้น ช่วงแรกๆเท่านั้นเองนะครับดิ้นได้ประมาณสัก ไม่ถึงเดือนนะครับก็เริ่มอยู่เลยครับจากนั้นก็อยู่มาอย่างนี้ นะครับเพียงแต่ว่านกมันยังไม่ถ่ายขน นะครับนกยังไม่ถ่ายขนนะครับรอบนี้ยังไม่ถ่าย นะครับเดี๋ยวต้องรอ ประมาณเดือน นะครับช่วงหน้าฝนมิถุนากรกฎานะครับนกก็จะ ถ่ายขนนะครับอีกรอบหนึ่งหลายท่านก็ถามเหมือนกันนะครับว่านกสามกุกตัวที่อาจารย์ต่อได้เป็นยังไงบ้างแล้ว นะครับขนก็ยังไม่สวยครับเพราะว่ายังถือว่าเป็นขนป่าอยู่ นะครับนี่ครับ ตัวเขาเนี่ยครับเห็นไหมครับนกมันจะพูดง่ายๆว่า หนึ่งที่ผมสังเกตก็คือ หัวใช่ไหมครับหัวเขา จะทุยครับพี่น้องครับด้านหน้าเนี่ยนะครับ มันจะมีความทุยนะครับซึ่งนกตัวนี้เหมือนกับตัวสามกุก ที่ผมแบ่งไปนะครับที่ไปสมุทรปราการหรืออะไรนี่แหละครับ นะซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกัน นะครับคล้ายกันมากเลยนะครับเพียงแต่ว่า นกตัวนี้มันจะ ยังเป็น ขนป่าอยู่นะครับยังไม่เป็นขน นกบ้านนั่นเองเนี่ยครับดูครับพี่น้อง นะแล้วเห็นไหมครับหูช้างนะครับ นกหูช้างอันนี้ใหญ่มากครับพี่น้องครับ ถ้านกยืนตั้งดีๆเนี่ยนะครับผม มันจะเห็นชัดเจนเลยนะครับนี่เห็นไหมครับดูตรงหน้าผากเขาครับ หน้าผากนกพวกนี้มันจะนูนครับ นะซึ่งต่างกับนกทั่วไปนะครับมันจะถ้ากลมก็กลมมนเฉยๆนะครับถ้าแบน เป็นเรียบนะครับตัดหัวนกสองกุกนั้นก็จะเรียบเฉยๆครับจะไม่มี ความ โหนกนูนแบบนี้นะครับนี่ ลักษณะนะครับ แล้วก็หัวก็จะเป็นหัวลูกหมากเหมือนกัน นะครับหัวลูกหมากเหมือนกันกับ เจ้ามะม่วงเลยพี่น้องครับ นี่แหละ ส่วน สนับปีกนี้ก็ยังแบบ ยัง นกคือผมไม่ค่อยได้ออกแดดครับพี่น้องครับ นกก็เลยจะยังไม่ นั่นเท่าไหร่ขนจะไม่สวยเงางามเท่าไหร่ นะครับแต่ก็มีเรียงเหมือนกัน นะครับจะมีเรียง นะครับเหมือนกันแต่ว่าที่เห็นเด่นชัดก็คือหนึ่งก็คือหัวนีโหนกนูนนะครับกับจะมีหูช้างเข้ามาเยอะ นะครับนกพวกนี้จะเป็นนก คือลักษณะมงคล สำหรับนี้คือเจ้าสามกุกเต็มนะครับพี่น้องครับ ตั้งแต่อยู่ผมมานี่ ยังไม่มี2กุกหลุดออกมาสักทีเลยนะครับผมมีแต่3กุกล้วนๆนะครับเต็มเปี้ยเลย นะครับก็เอาไว้เป็นนกมงคลนะครับประจำบ้านแล้วกันเพราะว่า ผมก็ต่อได้กับมือนะครับก็มีความ ภูมิใจนะครับมีความภูมิใจจุดนี้ นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับก็ฝาก พี่น้องนะครับที่เป็นสายมงคลนะครับได้ ช่วยกันวิเคราะห์นะครับ ที่เปิดประเด็นก็เพราะว่าอยากให้สายมงคลนั้นได้มา วิเคราะห์ร่วมกันนะครับเพราะว่านกมงคลที่ท่าน สะสมไว้นี่เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นริวตันสามกุกนะครับเทพนมหมกซับอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ท่าน ได้ไปเสาะแสวงหา นะครับจะมีเซียนหลายท่านเลยนะครับที่เป็นสายมงคลนะครับเก็บแต่นกมงคลไว้นะครับก็อยากเปิดประเด็นให้พี่น้องนั้น ได้มาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับเผื่อบางทีนะครับเราไปเจออย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะดูได้เลยไม่เหมือน นกด่างนะครับนก ลาหูอมจันทร์อย่างเงี้ยนะครับหรือ กระหม่อมแก้วซึ่งเราไม่สามารถเห็นแบบนั้นก็ ใช้ในการ วิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับเนี่ยเช่นนกตัวนี้ก็ไม่มีอะไรดีนะครับเห็นไหมก็เป็นนก เทพนมนะครับ เราก็เลยต้องมาวิเคราะห์ลักษณะ โดยรวมนะครับมันจะสวยกว่านกพวกอื่นอยู่แล้วครับนกพวกนี้นะครับจะมีความเป็นพูดง่ายๆว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรคือเป็นพญานกนะครับเป็นพญานกเป็นหัวหน้าเป็นจ่าฝูงนะครับผมมีสง่าราศีมากกว่ากัน มากกว่านกพวกอื่น นะครับก็ ฝากนะครับผมนะฝาก พี่น้องนะครับช่วยกันนะครับจะได้มีข้อมูลนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็ เช่นเคยนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับ เจ้ามะม่วงนะครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ